7 อาการขาดโปรตีนที่ถูกมองข้ามหลายคนบอกว่าเราจะรู้ได้ไงหมอเฟิร์นว่าฉันเนี่ยขาดโปรตีนหมอเฟิร์นบอกว่าง่ายๆให้คุณลองไปคำนวณดูนะว่า ปริมาณโปรตีนต่อวันที่คุณควรจะได้รับเนี่ยมันขนาดปริมาณเท่าไหร่ซึ่งหมอเฟิร์นก็เอามาให้คุณคำนวณง่ายๆแล้วก็คือจาก RDA ก็คือจากค่าเฉลี่ยของโภชนาการที่คนทั่วไปเนี่ยควรจะได้รับโปรตีนแล้วได้รับอย่างปลอดภัยด้วยนะก็คือถ้าคุณเป็นคนปกติทั่วไปไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ยเขาก็บอกว่าให้คุณเอา 0.8 ไปคูณต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมส่วนถ้าใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำเหมือนหมอเฟิร์นเนี่ยออกกำลังกายทุกวันก็ให้เอาน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมเนี่ยไปคูณกับ 1.2 ถึง 1.7 กรัมต่อกิโลเนาะ และถ้าใครเป็นนักกีฬาที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วอยากเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเนี่ยก็ให้คุณเอา 1.8 ถึง 2.7 กรัมไปคูณต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้เลยถ้าหมอเฟิร์นใช่ไหมออกกำลังกายเป็นประจำตีคร่าวๆเลยก็ถ้าน้ำหนัก 50 กิโลกรัมก็ เท่ากับว่าต้องกินโปรตีนให้เพียงพอคือ 50 กรัมต่อวันแต่ถ้าใครกังวลว่าฉันจะคำนวณถูกไหมอันนี้มันถูกไหมหมอเฟิร์นให้คุณลองคำนวณแล้วพิมพ์ส่งคำตอบมาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยเดี๋ยวหมอเฟิร์นช่วยตรวจนะ สวัสดีสวัสดีคุณนัทนาลีก็คือใบไผ่นั่นเองสวัสดีค่ะ ดังนั้น ถ้าคุณคำนวณรู้แบบนี้ละว่าโอเค จำนวนโปรตีนที่คุณต้องการในแต่ละวันคือเลขนี้นะโอเคแล้ว ก็ไปกินเพิ่มเอาถ้าคุณไม่พอเนาะหรือถ้าใครไม่ชัวร์หรือว่าไม่อยากคำนวณเลยมันยากเนาะคำนวณหมอเฟิร์นแล้วเราจะสามารถสังเกตอาการคร่าวๆได้ไหมหมอเฟิร์นว่าถ้าคนขาดโปรตีนเนี่ยเขาจะมักจะมีอาการยังไงโอเควันนี้หมอเฟิร์นก็เอามาฝากคุณ7อาการให้คุณไปสำรวจดูสำรวจตัวเองสำรวจคนรอบข้างญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ได้เนาะว่าเขาเนี่ยมีอาการเหล่านี้หรือไม่ถ้ามีคุณก็ไปกินโปรตีนเพิ่มก็จะทำให้คุณเนี่ยสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนขึ้นนั่นเองข้อแรกเรามาข้อแรกกันเลย ข้อแรกก็คือ ในคนที่กล้ามเนื้อเขาจะมีกล้ามเนื้อที่ย้วยคนที่ขาดโปรตีนเนาะสังเกตง่ายๆเลยแก้มจะย้วยๆห้อยๆหน่อยกล้ามเนื้อย้วยถ้าลดน้ำหนักมาพุงก็จะดูย้วยดูเหลวๆเนาะบางคนสงสัยว่าทำไมกล้ามเนื้อของฉันเป็นนั้นไขมันก็เหลวๆไม่มีกล้ามเนื้อเลยอันนี้ก็เป็นสัญญาณแรกที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะขาดโปรตีนก็ได้ดังนั้นก็ให้ไปเพิ่มในมื้ออาหารเนาะข้อถัดไปคือ ตัวบวมง่ายข้อนี้อันตรายนะมีหลายคนมากเลยที่ตัวบวมแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่หรือที่เรียกง่ายๆว่าเขามีศัพท์ว่า คุณเนี่ยมีสารเวลาที่ตัวบวมเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอัลบูมินอัลบูมินเขียนอย่างนี้นะอัลบูมินเขียนว่า ALBUMIN เนาะคุณไป search หาได้เลยสารตัวนี้จะต่ำถ้าเขาพบว่าถ้าสารตัวนี้มันต่ำ ไปนานๆเนี่ยจะทำให้คุณตัวบวมง่ายอย่างเช่นตอนเย็นเนี่ยอยู่ๆก็ตัวบวมละกินน้ำก็ตัวบวมง่ายใช่ไหมหรือว่า อากาศเปลี่ยนก็ตัวบวมซึ่งสาเหตุอาจจะมาจากที่ค่าตัวนี้อัลบูมินต่ำก็ได้ดังนั้นถ้าจะให้ชัวร์คุณไปเจาะเลือดตรวจเลยก็ได้นะว่าค่านี้มันต่ำหรือเปล่าพอมันต่ำเนี่ยก็เป็นไปได้ที่คุณอาจจะมีค่านี้ต่ำแล้วก็ให้คุณไปกินโปรตีนเพิ่มหรือมันก็อาจจะมีจากปัจจัยอื่นที่ทำให้ค่าตัวนี้ต่ำคุณก็เอาผลเลือดเนี่ยไปปรึกษาคุณหมอที่คุณตรวจก็ได้เลยข้อนี้ง่ายมาก ข้อ2ก็คือ กระดูกของคุณจะ เปราะและแตกหักง่ายข้อนี้อันตรายนะอันตรายในไหนในผู้ที่สูงอายุในวัยที่50 60 70 อัพเนี่ยอันนี้อันตรายมากๆข้อนี้ถ้าคุณขาดโปรตีน กระดูกของคุณจะแตกหักง่ายเพราะว่าเขามีงานวิจัยหลายอันเลยที่หมอเฟิร์นไปอ่านมาก็คือเขาพบว่าในผู้หญิงวัยชราเนี่ย ที่ขาดโปรตีนเขาจะมีมวลกระดูกข้างในเนี่ยบางกว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำหรือบางกว่าคนที่กินโปรตีนอย่างเพียงพอในแต่ละวันดังนั้นให้คุณไปสังเกตง่ายๆเลยอย่างใครมีพ่อแม่ที่อายุเยอะแล้วหรือมีญาติคนใกล้ตัวเนี่ยล้มนิดหน่อยกระดูกก็หัก2ท่อนแล้วอะงงเลยว่าแบบทำไมถึงกระดูกหักง่ายจังนั่นอาจจะเป็นสาเหตุจากการที่เขาเนี่ยขาดโปรตีนในระยะเวลานานมากๆทำให้กระดูกบางแล้วแตกหักง่ายนั่นเองถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วก็ ให้คุณไปเพิ่มโปรตีนในมื้ออาหารของพวกเขาได้เลยก็ไปสังเกตก่อนว่าเขากินอยู่ยังไงเขากินอาหารประเภทโปรตีนเนี่ยน้อยหรือเปล่าอันนี้ก็จะช่วยได้เนาะคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถดูแลครอบครัวได้เหมือนกันนะถ้าคุณมีความรู้ในเรื่องนี้หมอเฟิร์นเชื่อแบบนั้นมากๆข้อที่4ก็คือ ถ้าใครอันนี้สำหรับใครที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือว่ามีเด็กอยู่ที่บ้านเนาะก็คือถ้าในเด็กขาดโปรตีนเนี่ยเขาพบว่าจะมี ภาวะที่จะสูงช้ากว่าปกติช้ากว่าปกตินี่คือยังไงไม่ได้ให้คุณไปเอาลูกหรือเอาเด็กเนี่ยไปเทียบกับคนในชั้นนะก็คือเทียบกับคนในตระกูลเดียวกันนะว่าอย่างบ้านหมอเฟิร์นใช่ไหม rate ก็คือสูงเฉลี่ย155ถึง165แต่ถ้าเราเนี่ยสูงช้ากว่า rate ในตระกูลเราเนี่ยแปลว่าอาจจะขาดสารอาหารจำพวกโปรตีนก็ได้เด็กคนนั้นอาจจะไม่ชอบกินนมไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ไม่ชอบกินไข่คุณก็ให้ไปสังเกตดูแล้วถ้ามีอัตราสูงช้าแล้วไม่ชอบกินอาหารพวกโปรตีนเนี่ยก็ให้คุณไปเพิ่มสารอาหารพวกโปรตีนได้เลยจากพวกไข่นมเนื้อสัตว์ธัญพืชได้หมดเลยอันนี้ก็ให้คุณสังเกตดูเนาะข้อถัดไปก็คือ ข้อ 5 อาการที่ 5 แผลของคุณเนี่ยจะหายช้า ข้อนี้พบบ่อยนะ เพราะปกติตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราจะกินเยอะใช่ไหมกำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยเราอาจจะกินน้อยลงหรือกินแต่ไม่พอกินเนื้อสัตว์น้อย ดังนั้นเวลาที่เราเป็นแผลเนี่ยตอนเด็กก็หายเร็ว แต่ตอนโตเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึง 3 วันขึ้นไป ดังนั้นก็ให้สังเกตดูว่าอาจจะเป็นส่วนที่เรากินโปรตีนน้อยหรือเปล่า แล้วกินพวกข้าวแป้งน้ำตาลเยอะเกินไป อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่คุณขาดโปรตีน เพราะโปรตีนช่วยอะไรคะ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นเอง เหมือนที่เราท่องไว้เป๊ะเลยไม่มีผิดใช่ไหมดังนั้นข้อถัดไปข้อที่ 6 ที่คุณจะได้เช็คก็คือ คุณจะมีอาการหิวบ่อย ซึ่งมันก็นำไปสู่เมื่อคุณหิวบ่อย คุณก็จะน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นง่าย เพราะคุณกินจุกกินจิกระหว่างวัน หลายคนมีปัญหาว่าเดี๋ยวก็หิวและกินนิดเดียวก็หิวอีกแล้ว ทำไมมันไม่อิ่มสักทีใช่ไหมหมอเฟิร์นบอกได้เลยว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการที่ร่างกายของเราขาดสารอาหารที่ชื่อว่าโปรตีนนั่นเอง ดังนั้น ถ้าใครรู้สึกว่าหิวบ่อยเงี้ยให้คุณกินไข่เข้าไปเยอะๆเลยก็ได้ ก็มีโปรตีนอยู่เยอะ หรือถ้าใครกลัวไข่แดงไม่เป็นไรเลย คุณก็กินแต่ไข่ขาวก็ได้ กินไข่วันละ 4-6 ฟองก็จะช่วยคุณได้ ให้คุณควบคุมความหิวได้ดีขึ้น แล้วถ้าคุณกินอาหารพวกนี้นะ พวกไข่เยอะขึ้น กินเนื้อสัตว์เยอะขึ้น กินปลาก็ได้ครึ่งตัวถึง1ตัว คุณจะรู้สึกได้ทันทีเลยนะว่าวันนี้คุณจะรู้สึกชิลมาก ไม่ค่อยหิวเลย มีพลังเยอะเลย ให้คุณสังเกตง่ายๆอย่างนี้เลย เมื่อไหร่ที่ขาดโปรตีนเนี่ยจะหิว เมื่อไหร่ที่ได้โปรตีนเพียงพอ คุณจะรู้สึกอิ่มทั้งวันเลย ข้อถัดไปก็คือ ข้อนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าเรายังจะไม่ได้อายุเยอะนะ ก็คือ สังเกตง่ายๆ เราจะผมงอกเร็ว เร็วกว่าตรงไหน เร็วกว่าคนในวัยเดียวกัน ก็คือในกลุ่มเพื่อนเราเนี่ย รู้สึกว่าทำไมเราผมงอกขึ้นเร็วจัง และที่สำคัญ ถ้าขาดโปรตีนเนี่ยจะทำให้ผมบาง ผมขาดง่ายอีกแล้ว สังเกตง่ายๆเลย มันจะบางตรงกลางๆหัว บางคนโบไปเลยนะ เพราะหมอเฟิร์นเนี่ยเคยตอนไหน ตอนที่สมัยที่เรียนอยู่นี่เรายังไม่แก่นะ ตอนที่เรียนอยู่เนี่ย ช่วงนั้นคือชอบมากเลยอาหารพวกคาร์โบไฮเดรต พวกแป้ง พวกน้ำตาลเนี่ย ชอบกินมากเลย แล้วก็กินกับน้อยด้วย พอเราเรียนแล้วเรารู้แล้วว่าโอเค ข้าวแป้งน้ำตาลนะกินเท่าที่จำเป็น แล้วก็อย่ากินเยอะ เพราะกินเยอะเนี่ยมันจะไปสะสมแล้วทำให้ฮอร์โมนสวิง ทำให้อินซูลินกระชากขึ้นลง ทำให้อะไรเยอะแยะ และที่สำคัญอย่างเราเนี่ย concern ก็คือแบบว่าให้ความสำคัญกับหน้ามาก ก็คือผิวของเราทั้งหลายแหล่เนี่ย พอกินน้ำตาลเยอะทำให้อะไร ทำให้ เราเนี่ยหน้าเป็นสิวง่าย ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วพอหมอเฟิร์นเปลี่ยนใหม่หมดเลย ลดอาหารพวกข้าวแป้งน้ำตาลกินเท่าที่จำเป็น แล้วไปกินกับเพิ่มขึ้นก็คือโปรตีนนั่นเอง แล้วกินผักเพิ่มขึ้นผลปรากฏว่า หน้าเด็กขึ้นหน้าใสขึ้นเยอะเลย แล้วที่สำคัญผมที่เคยบางตรงเนี้ย รู้ได้ไง เพราะเคยเห็นเพื่อนถ่ายติดข้างหลังแล้วรู้สึกว่าจริงๆเราก็ผมหนา แต่ทำไมตรงกลางมันบางเนาะ ตอนนี้ก็คือผมยาวเร็ว แล้วก็ผมหนาไม่บางแล้ว ที่สำคัญก็ ผิวใสขึ้นด้วย ผมก็ไม่งอก ดังนั้นถ้าใครที่ผมงอกเร็วหรือผมร่วงเนี่ยให้คุณสังเกตตัวเองว่าขาดโปรตีนแล้วกินพวกข้าวแป้งน้ำตาลเยอะหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ให้ไปเพิ่มโปรตีนแล้วลดอาหารพวกข้าวแป้งน้ำตาลก็จะช่วยได้ ครบ 7 ข้อแล้วเรามาทวนไหมว่ามันมีอะไรบ้างแถมอีกมีแถม 1 อันก็คือคุณสังเกตจากเล็บก็ได้ คนที่ขาดโปรตีนเนี่ยเล็บจะไม่เป็นสีชมพู ดังนั้นสังเกตง่ายที่สุดก็คือที่เล็บ ทวนทั้ง 7 ข้อนะคะ ทวน 7 ข้อก็คือข้อแรก กล้ามเนื้อคุณจะย้วย มันจะเหลวๆเลยถ้าจับดูก็คือสัญญาณแรกที่ขาดโปรตีน ข้อ 2 ก็คือตัวจะบวมง่าย กินน้ำก็บวม อากาศเปลี่ยนก็บวมละ ข้อ 3 ก็คือ กระดูกของผู้สูงวัย ถ้าอายุยิ่งเยอะกระดูกก็จะเปราะล้มนิดหน่อยก็จะหักง่ายละ ข้อ 4 ถ้าเป็นเด็กก็จะสูงช้า ช้ากว่าคนในตระกูลนะ ไม่ใช่ในเพื่อนวัยเดียวกันนะ คนละพ่อละแม่เนาะ ต้องเทียบกันแค่ในตระกูลเดียวกัน ข้อ 5 ก็คือแผลของคุณเนี่ยจะหายช้าก็ปกติ ข้อ 6 คุณจะหิวบ่อยและทำให้คุณอ้วนขึ้นง่าย ข้อ 7 ก็คือคุณจะผมงอกเร็วแล้วผมบางผมขาดง่ายนั่นเอง พอมาถึงตรงนี้หลายคนอยากจะกินโปรตีนแล้วใช่ไหมหมอเฟิร์นพูดซะขนาดนี้ แล้วโปรตีนเนี่ยฉันจะไปหากินจากที่ไหนได้บ้างหมอเฟิร์นก็เตรียมมาให้เหมือนกัน โปรตีนเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องตกใจนี่ก็คือ plant based ก็คือจากพืช อันนี้ก็คือ animal ก็คือสัตว์นั่นเอง คุณถ้าใครที่เป็นมังสวิรัติเป็น vegetarian ก็คือมังสวิรัติเนาะ เป็นวีแกนคือคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ คุณก็ไม่ต้องเครียดเลย มีโปรตีนจากพืชเหมือนกัน อันนี้ก็คืออัตราส่วนต่อ 100 กรัม คุณก็สามารถกินได้จากไหนเนี่ย ในอัลมอนด์คือเยอะมาก 100 กรัม ก็คือได้โปรตีน 29 กรัม เต้าหู้ก็ได้ อะโวคาโดก็ได้ คือหากินได้หมดเลย อย่างในสัตว์ หรือถ้าใครกินสัตว์ในไข่ 100 กรัม ก็คือจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ 14 กรัม ในอกไก่ 100 กรัม ก็จะมี 25 กรัม คือคุณสามารถหากินได้จากอาหารรอบตัวได้หมดเลย แต่ถ้าใครบอกว่า ฉันสังเกตดูละ รู้สึกว่ามันไม่พอแน่เลยจากการกินอาหาร 3 มื้อ ตอนเช้าก็รีบกิน ตอนเที่ยงก็ไม่ได้ค่อยได้กิน บางที บางคนมีนะเพื่อนหมอเฟิร์นกินข้าวกับน้ำซุป แทบไม่มีกับไม่มีโปรตีนเลย คือไม่รู้ว่าจะขาดโปรตีนแค่ไหนนะ บางคนมันมี ดังนั้นถ้าใครที่ขาดเนี่ย แน่นอนคุณสามารถหาโปรตีนกินเสริมก็ได้เป็นตัวช่วย อย่างหมอเฟิร์นเนี่ยวันไหนที่รู้สึกว่ากินโปรตีนน้อยก็ยังมีอาหารเสริมที่เป็นโปรตีนกินเหมือนกัน แต่ถ้าให้แนะนำเลยก็คือให้คุณเนี่ยกินโปรตีนที่มีน้ำตาลต่ำจะดีต่อสุขภาพของคุณที่สุด สำหรับใครที่ได้รับประโยชน์จากข้อมูลไลฟ์ความรู้ดีๆจากหมอเฟิร์นในวันนี้คุณสามารถแชร์แบ่งปันออกไปได้เลยนะ เพราะหมอเฟิร์นเชื่อว่า ยิ่งคุณแชร์แบ่งปันเท่าไหร่เนี่ยเท่ากับคุณได้รับมากเท่านั้น แล้วไม่ต้องกังวลเลยหลายคนอาจจะแบบว่าอยาก บอกให้พ่อให้แม่ให้เพื่อนให้ญาติหรือคนที่คุณรักเนี่ยฟัง แต่ว่าฉันไม่ได้จบสายสุขภาพหรือไม่ได้เป็นหมอมาอย่างหมอเฟิร์น คุณสามารถแชร์คลิปนี้ออกไปได้เลยนะ ก็เหมือนคุณได้ให้เหมือนหมอเฟิร์นแล้ว เพราะหมอเฟิร์นอยากให้คนไทยเนี่ยรู้เรื่องนี้เยอะๆ แล้วเมื่อไหร่ที่คนไทยหรือคนเราเนี่ยรู้เรื่องนี้เยอะๆ เราจะลดอัตราการป่วยจากโรคเรื้อรังได้จริงๆ แล้วที่สำคัญเราจะลดทั้งการใช้ยา ลดทั้งการใช้สารเคมีจากอาหารเสริมหลายอย่าง คือถ้าเมื่อไหร่ที่คนไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ หมอเฟิร์นเชื่อว่าคุณภาพชีวิตของเราจะดีขึ้น เราจะมีความสุขง่ายขึ้น และแน่นอนคุณจะแข็งแรง คุณจะไม่ป่วยบ่อย คุณจะหน้าเด็กลง โอเคค่ะ วันนี้ขออวยพรให้คุณทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและหน้าเด็กลง แล้วพบกันไลฟ์หน้า รักทุกคนค่ะ